สวัสดีครับผมยามค่ำคืนนี่ ดูเบ็ดกันครับผม ทีมงานครับ กับไอ้หนุ่มช่างเสือ โอ้ไปก่อนแล้วนะ ฝนไม่ตกหรอกวันนี้ โอเคครับ ติดตามกันครับผมว่าจะได้แต้มไหมครับ มาแล้วครับแต้มแต้มแรกของค่ำคืนนี้ จนโน ใหม่สวย กินลึกด้วยจะย้ายที่ครับนี่เก็บเบ็ด จะย้ายที่ตรงนี้เขาฉีดยา หลังนี้ปลาอะไรนี่ปลานิล ปลานิลอ่ะ โอ้ลูกปลานิล มายังไงแล้วเนี่ย มาครับคันนี้มีอาการครับ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเนาะ ยับยับ อุ้ยปลาช่อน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  โอเคครับผมช่อนสวยๆครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม โอเคครับไป ไปกันต่อครับ จะมีแต้มเพิ่มให้เรา ให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือไม่ครับ อืม เหมือนผมจะเดินเลยเบ็ด อืมใช่หรือไม่ โอ้ย หนึ่งซิ่งครับคราวนี้เดี๋ยวถ้าไม่เตี้ยมเดี๋ยวผมถ่ายดูครับผม ครับผม หมายแต้มแล้วครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อน เฮ้ย โห หลุด โอ้ยโอเคครับไม่เป็นไรครับ หลุดบ้างอยู่บ้างครับเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม ติดตามต่อไปครับผมอุ้ยเสียดายใช่ใส่สวยๆมาคันนี้เหมือนจะมีอาการครับ ใช่ไหมเอ่ย ที่เหมือน มันมีอาการ อุ้ยใช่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  ชนครับชน ชนสวยๆครับ นี่ครับ มาแล้วครับผม ชนสวยๆครับโอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ เออมาคันนี้ครับ มีอาการครับนี่ โยบโยบอยู่ครับ ไปมาแล้วครับ นี่ครับ ตัวมาแล้ว โอเคครับโอ้ยสวยสวยๆครับ โอเคครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับ ช่อนสวยๆครับนี่ นี่ครับ ช่อนสวยๆ แล้วครับผม โอเคครับเก็บครับผม มาอีกแล้วครับผม ปลาช่อนครับ สวยๆครับ กินลึกครับ สวยๆเลยครับโอเคครับผมขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เอาอีกแล้วครับ คันนี้ คันนี้มีอาการครับ รวบอีกแล้วครับ ให้ปลา กินยังดิ้นอยู่เลย โอ้ใส่ช่อน ช่อน ช่อนน้อยเอา โอเคครับ ใส่สวยๆอีกแล้วครับผม ดงปลาช่อนครับวันนี้โอ้โห โอเคครับผมเก็บครับผม มาแล้วครับผม เหลืองซึกปึ้งที่เราตามหา เหลืองซึกปึ้งที่เราตามหา นี่เอง เออ มาแล้วสนุก สวยๆครับผม โอเคครับเก็บก่อนครับผม ท่านผู้ชมครับเห็นอะไรไหมครับโอ้โห อุ้ย คันครับโอ้ ต้องรีบเก็บก่อนครับ กินลึกไหมเอ่ย กินลึกอยู่นะอุ้ยเบาๆเบาลูกโอ้กินลึกกินลึก เบาลูกเบา พันยา ครับ สวยๆครับผมกินลึกครับโอเคครับขออนุญาตเก็บก่อนครับผม ตัวนี้ทักทุลักทุเลมาก โอ้โหคันนี้ ปลาไหลหรือว่าปลาช่อนครับปลาช่อนครับ อยู่ซะด้วย โอ้ย ช่อนครับกินลึกไหมเอ่ย กินลึกเหมือนเดิมครับ โอเค อืม นี่ครับ มาแล้ว ใส่สวยๆครับผมโอเคครับผมเก็บก่อนครับผม มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ สวยๆครับ ปลา แล้ว โอเคครับ กินไม่ลึก ปลดเลย เบาเบาเบาลูก ตกนะ นั่นไง ไม่น่าเลยครับ โอ้ยไม่น่าประมาทเลยเมื่อกี้ โอเคครับผม เดี๋ยวถึงคันสุดท้ายแล้วครับสุดท้าย เหยื่อไม่หมด โอ้ยวันนี้ปล่อยปลาอย่างเยอะเลยครับ โอเคครับยามกลับกันครับผม โอ้ย จุบ โอ้ย วันนี้ดงปลาช่อนครับวันนี้ ชื่อดงปลาช่อนครับ สุดยอดเลย หมาครับ วันนี้ โอเคครับขายามกลับถ้าไลค์แชร์กดติดตามด้วยนะครับผม มือใหม่หัดถ่ายครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ กลับครับนี่ครับมาแล้วครับ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับ เย็นครับพนม อุ้ย โอ้ ปักเอฟครับ จำหนับเลยครับตัวนี้จำหนับครับโอ้โหโอเคครับเก็บก่อนครับผม ฝากกันแล้วไหนแล้วครับ ชนครับโยกครับ สวยๆ แต้มหนึ่งครับผม โอเคครับเก็บก่อนครับผม นี่ครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหมเนี่ย ไม่นิ่งอ่ะ น่าจะอยู่โอ้ จำนับอีกแล้วครับโอ้จำนับครับผมลูกโอ้กินลึกครับ ไปใจได้ครับผมโอเคครับเก็บก่อนครับผม โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับผม สวยครับ กินลึกอีกแล้วโอเคครับ อนุญาตเก็บก่อนครับผมไฟก็ เหลือน้อยเต็มที ปลา โดนอีกแล้วครับ ดุกครับโอ้โอ้เบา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  สนุกสนุก ครับ เก็บก่อนครับผมทีมงานรอนานแล้วรอบแรก
ดูแต่ช้าแต่เดินขายด้วยนะ
จังกึ้ง รอบแรกครับนี่โอ้ดงปลาช่อนครับ สุดๆวันนี้ ทีมงานเหรอไหน พี่เอา มาดูหน่อยสิ
โอ้ไม่ต้องดูหร ผลได้ตัวเดียว
ใช่บอก
ปลาบัว
แล้วตะข้องใครน่ะ ให้พี่ใส่ก่อนได้ไหมเร็ว
อ่ะตรงนั้น
เออ
นี่ดูเรา
โอ้ยโอเค
เดินมารอบเดียว
ไม่เออไม่ได้ใส่ตอนเดินดูกลับไงเนาะ
นั่นแหละ
ตอนตอน แต่พี่ใส่ตอนเย็นแล้วโอ้ยโอเคอยู่เนาะ
สวยอยู่
มีแต่ไซส์สวยๆอ่ะปลาช่อนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยโดนน่าจะโดนไอ้ไอ้ใหญ่เลี้ย
อืม
กว่า
โอ้โห